สวัสดีค่ะ ดิฉันมันธิดาวงดีค่ะ รับหน้าที่พิธีกรสำหรับกิจกรรมของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ จากเมื่อปลายปี 2563 ที่ผ่านมานะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ ได้จัดทำโครงการ Thailand Traveler Voice เที่ยวมั่นใจบอกได้ทุกเรื่องนะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะที่เปิดรับข้อคิดเห็นนะคะ การแสดงข้อคิดเห็นจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ เพื่อนำไปต่อยอดในการพัฒนาศักยภาพของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ โดยมีพันธมิตรนะคะในอุตสาหกรรมของการท่องเที่ยวนะคะ จากหลากหลายเลยค่ะเข้ามาร่วมโครงการนะคะ และยังมีการทำกิจกรรมนะคะในการเก็บข้อมูลจากหลากหลายแห่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น BTS นะคะ Central World หรือว่าจะเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ยอดนิยมอย่างจังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่นะคะ รวมไปถึงเรายังมีการเก็บข้อมูลจากการประชาสัมพันธ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ในแต่ละจังหวัดด้วยนะคะ รวมไปถึงการเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจาก Mission Daily Report ด้วยนะคะ และจากการที่มีผู้แสดงความคิดเห็นเข้ามามากมายนะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ จึงจัดกิจกรรมในการมอบรางวัลนะคะ ซึ่งรางวัลจะเป็น iPhone 12 Pro Max 128 GB นะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับผู้ที่แสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะ โดยเราจะมีการเปิดรับแสดงความคิดเห็นเนี่ยตั้งแต่ปลายปีของการเปิดโครงการนะคะ จนถึงวันที่ 12 มกราคม 2564 นะคะ เวลา 23:59 น.นะคะ และในวันนี้เราก็จะมีการจับรางวัลกันนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 5 รางวัลนะคะ ลำดับต่อไปนี้ดิฉันต้องขอเรียนเชิญผู้ที่จะมาจับรางวัลให้กับผู้โชคดีที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ลำดับนี้ต้องขอเรียนเชิญนะคะ ท่านรองผู้ว่าการด้านดิจิทัลวิจัยและพัฒนานะคะ คุณอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจมาเป็นผู้จับรางวัลเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ ซึ่งเราจะทำการจับรางวัลทีละ 1 รายชื่อนะคะ โดยจะมีผู้โชคดีทั้งหมด 5 ท่านด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านรองจับ 1 รายชื่อขึ้นมาก่อนเลยค่ะ ผู้โชคดีท่านแรกนะคะ ได้แก่คุณปิยนันท์ชูชุมศรีนะคะ เป็นผู้โชคดีท่านแรกนะคะ คุณปิยนันท์ชูชุมศรีค่ะ ท่านที่สองค่ะ ท่านที่สองนะคะ ผู้โชคดีนะคะ ได้แก่คุณอภิชาติตั้งธงชัยสกุลค่ะ คุณอภิชาติตั้งธงชัยสกุลนะคะ ท่านที่ 3 ค่ะ ผู้โชคดีจะเป็นใครนะคะ ผู้โชคดีได้แก่คุณกฤติกาโกมลวัฒนะค่ะ คุณกฤติกาโกมลวัฒนะเป็นผู้โชคดีท่านที่ 3 นะคะ และผู้โชคดีท่านที่ 4 นะคะ ได้แก่คุณจิรวัฒน์อัฐการนานะคะ คุณจิรวัฒน์อัฐการนาค่ะ ผู้โชคดีท่านที่ 4 นะคะ ผู้โชคดีท่านสุดท้ายค่ะ iPhone 12 Pro Max 128 GB ได้แก่คุณพีรวัฒน์สมุทรพาณิชย์นะคะ คุณพีรวัฒน์สมุทรพาณิชย์นะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีท่าน 5 ท่านด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านรองผู้ว่าการนะคะ ด้านดิจิทัลวิจัยและพัฒนาที่ได้ให้เกียรติขึ้นมาจับรายชื่อผู้โชคดีให้เรากับ iPhone ทั้งหมด 5 เครื่องค่ะ แต่สำหรับลำดับต่อไปนะคะ มีผู้โชคดีตัวจริงแล้ว เราจะมีการจับรายชื่อสำรองไว้ด้วยนะคะ รายชื่อสำรองนะคะ จะมีการจับทั้งหมด 5 รายชื่อด้วยกันค่ะ และลำดับนี้นะคะ ต้องขอเรียนเชิญผู้ที่จะขึ้นมาจับรายชื่อสำรองให้กับเรานะคะ เรียนเชิญผู้อำนวยการกองวิจัยการตลาดนะคะ และท่องเที่ยวนะคะ คุณเจริญชื่นในธรรมนะคะ ให้เกียรติขึ้นจับรายชื่อสำรองทั้งหมด 5 รายชื่อค่ะ ในกรณีที่ ติดต่อผู้ที่ได้รับรางวัลตัวจริงไม่ได้ หรือว่าเกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของข้อมูล ผู้ที่ได้เป็นรายชื่อสำรองจะเลื่อนขึ้นมารับรางวัลแทนค่ะเรียนเชิญค่ะ ทีละ1ท่านเลยค่ะ ในกรณีการจับรายชื่อสำรองนะคะ เราขออนุญาตไม่ขานรายชื่อนะคะ โดยที่เราจะทำการจับทั้งหมด 5 รายชื่อด้วยกันค่ะ เราจะดูว่าเป็นรายชื่อที่ไม่ซ้ำกันนะคะ โอเค ท่านที่ 2 มาแล้วค่ะ ต่อไปรายชื่อสำรองท่านที่ 3 ค่ะ ท่านที่ 4 ค่ะ และท่านที่ 5 ค่ะ เรียบร้อยทั้ง 5 รายชื่อนะคะ โดยเราจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบหลังจากนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สำหรับในวันนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง 5 ท่านนะคะ ต้องขอเรียนเชิญนะคะ ผู้ที่อยู่ในงานกับเราตอนนี้ให้เกียรติขึ้นร่วมถ่ายภาพนะคะ เพื่อเป็นสักขีพยานในการจับรางวัลด้วยนะคะลำดับนี้ต้องขอเรียนเชิญคุณอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านรองผู้ว่าการด้านดิจิทัลวิจัยและพัฒนาค่ะ เรียนเชิญคุณจรัญชื่นในธรรมผู้อำนวยการกองวิจัยการตลาดและท่องเที่ยวนะคะ และขอเรียนเชิญนะคะ คุณวรรณภาเกียรติพงษานะคะ ท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานอำนวยการด้านวิจัยด้านดิจิทัลวิจัยและพัฒนาขึ้นร่วมถ่ายภาพค่ะ
โทษนะครับขอฝั่งพี่ผู้หญิงยกสูงขึ้นนิดนึงโอเคครับต่ำลงนิดนึงครับโอเคครับขออนุญาตครับ
ขออนุญาตท่านก้มหน้านิดนึงครับ
โอเคครับ โอเคครับขอมองกล้องนี้หน่อยนะครับพร้อมครับเตรียมครับ5 4 3 2ครับ ครับ
นี่รูปหนึ่ง โอเค
ครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคณะผู้บริหารทุกๆท่านด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับผู้ที่โชคดีนะคะสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้นะคะจากทางเว็บไซต์ของ www Thailand Traveler Voice เที่ยวมั่นใจบอกได้ทุกเรื่องนะคะว่า ท่านผู้โชคดีนะคะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้เพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเราติดตามกิจกรรมดีๆจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ